มีตัดล้นเหลือ รับรองว่าสวนในบ้านต้องสวยเช้งใบมีดแสงคมเกรดงานพรีเมียม ขอแนะนำเครื่องตัดแต่งพุ่มยนต์ และเครื่องตัดแต่งพุ่มแบตเตอรี่ 148 โวลต์ Onsen เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ขอเริ่มจากตัวแรกเครื่องตัดแต่งพุ่มยนต์ Onsen ความเร็วรอบตัวเครื่อง 7,500 รอบต่อนาที ตัวเครื่องเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะเฟรม 2 จังหวะ 26 ซีซี เสียงเงียบ การสตาร์ทแบบคันชัก สตาร์ทง่าย เสียงไม่ดัง ใช้ได้ทั้งน้ำมันเบนซิน 91 และ 95 ผสม auto lube ในถังผสมน้ำมันได้เลยในอัตรา 25 ต่อ 1 แบบง่ายๆ ตัวถังใส่น้ำมันหนา เห็นน้ำมันชัดเจนความจุ 600 มิลลิลิตร และคันเร่งแบบ safety การกดไม่ได้ตั้งใจ และมีปุ่มล็อกคันเร่งทำให้ตัดได้สบาย ไม่ต้องกำคันเร่งตลอด สามารถปรับมุมองศาในการตัดได้ถึง 180 องศา ตัวใบมีดหนา แหลมคม ตัดง่าย ความยาว 600 มิลลิเมตร ความกว้างใบมีด 65 มิลลิเมตร เป็นเหล็ก SK5 แข็งแรง เหมาะกับคนที่ต้องใช้เวลาตัดอย่างยาวนาน และใช้สำหรับงานหนัก เป็นตัวเลือกที่มืออาชีพต้องจับจอง ต่อมาขอแนะนำตัวตัดแต่งพุ่มแบตเตอรี่ 148 โวลต์ ที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 148 โวลต์ ความจุ 18,000 มิลลิแอมป์พร้อมที่ชาร์จแบบ fast charge ความเร็วรอบตัวเครื่อง 3,000 รอบต่อนาที และน้ำหนักที่เบาสบายทำให้การตัดไม่เมื่อยแขน มี safety lock 2 ชั้น กันการลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เหมาะสำหรับงานสวนหน้าบ้าน หลังบ้านที่ใช้งานไม่หนัก ต้องการความรวดเร็ว และเก็บรักษาง่าย สนใจสอบถามสินค้าหรือสั่งซื้อสนใจ inbox